ข่าวดีครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือน ตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคม 2566 หรือว่า 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมีข่าวดีมีเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสทองมีเรื่องของการงานที่โดดเด่นขึ้นมาใครที่กำลังรอตำแหน่งรอการเปลี่ยนแปลงที่ดีรอโอกาสใหม่ๆจะประสบผลสำเร็จการเงินดีเยี่ยมและเส้นทางของความรักยังมั่นคงนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมีนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมีนใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมส่งท้ายปี 2566 นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องดวงแนวทางชีวิตปัญหาจุดเด่นจุดด้อยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ หรือว่าท่านที่ปลูกดวงเป็นลัคนาราศีมีนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงชาวราศีมีนใน 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ 2566 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1คือเรื่องของการงานกันนะครับเส้นทางการงานอาชีพการดำเนินชีวิตจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีมีน 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือราชินีไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของการงานความมั่นคง ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะครับในช่วง 3 เดือนนี้ตั้งแต่ตุลาคมนะคือการเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่จุดใหม่ๆมีความรุ่งเรืองมีหน้าที่ใหม่มีความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งงานใดๆก็ตามนะครับนั่นคือโอกาสการเปลี่ยนแปลงการก้าวสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นตามความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือโอกาสสำหรับคนที่มีปัญหา ในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงก่อนหน้านี้กำลังสับสนกำลังรอคอยงานตกงานหรือว่างานไม่มีความก้าวหน้า พอตุลาคมนะครับเริ่มเข้าสู่ช่วงเดือนของการเปลี่ยนแปลง ท่านจะแก้ไขปัญหาของการงานได้อุปสรรคที่เคยมีจะได้รับการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงและงานของท่านก็จะมีการเริ่มต้นใหม่จากจุดที่มีปัญหานะครับเราก็สามารถที่จะสร้างงานแก้ไขแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากทีนี้งานก็จะเข้างานเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่างานส่วนตัวสำหรับคนที่ทำงานอาชีพอิสระงานส่วนตัวงานจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยการที่แก้ไขปัญหาได้ก็จะทำให้งานของท่านราบรื่นนะครับมีงานเข้างานใหม่การค้าขายการทำธุรกิจต่างๆการเจรจาตกลงใดๆก็ตามก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับรวมทั้งมีโอกาสด้านอื่นๆตามมานะครับ6ถ้วยนี้ยังหมายถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดมีเงินเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งความรักก็ยังมีโอกาสของคำว่าความรักกลับคืนบ้านกลับคืนเรือนคนที่รอคอยความรักจะสมหวังด้วยนะครับนี่คือพูดไว้ก่อนว่า6ถ้วยมีนัยยะสำคัญเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคือหมายถึงตำแหน่งงานด้วยนะครับมีการเดินทางไปทำงานใหม่ที่ใหม่ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัย แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานั่นคือคนที่ทำงานประจำนะครับก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงใหม่มีที่ทำงานใหม่ก็มีโอกาสใหม่ๆตามมาหรือว่าท่านทำงานส่วนตัวก็จะมีการเจรจามีการตกลงมีการเดินทางไปเพื่อทำงานในที่ใหม่ๆเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 คือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีมีนใน3เดือนสุดท้ายของปีนี้การเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ไม้เท้านะครับ9ไม้เท้าคือเรื่องของการงานนะครับเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับงานก็อาจจะเป็นงานเสริมอาชีพอิสระคือทำงานเยอะขึ้นนะครับ3เดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการทำงานมุ่งมั่นนะครับจัดการบริหารจัดสรรเวลาดูแลตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับแน่นอนที่สุดว่าปัจจัยมาจากการทำงานแล้วก็จะส่งผลให้ท่านได้รับการเงินที่มีความมั่นคงขึ้นแม้ว่าบางครั้งท่านจะรู้สึกเหนื่อยนะครับอ่อนล้าหรือว่าแทบจะหมดแรงแต่ว่าเพื่ออนาคตเพื่องานเพื่อเงินท่านยังสามารถจัดการได้นะครับ ประการต่อมาก็มาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับก็เป็น4ไม้เท้านี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่รออะไรบ้างรองานจะมีงานทำนะครับนั่นคือที่มาของรายได้นะครับรอการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นน่าพอใจขึ้นและเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะครับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจการรอคอยการเริ่มต้นใหม่ๆและมีความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราชานะครับขออภัยราชาดาบนั่นคือการจัดการปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะครับท่านอาจจะเจอปัญหายุ่งยากอยู่บ้างตรงนั้นตรงนี้รายจ่ายตรงนั้นตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ชีวิตในการที่จะบริหารการงานบริหารการเงินและก็บริหาร ความไม่ถูกต้องแก้ไขความไม่ถูกต้องให้กลับมาสู่เส้นทางที่ดีขึ้นนะครับและก็เชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการเงินโดยเฉพาะด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของ ความรักครอบครัวนะครับพี่น้องชาวราศีมีนครับเส้นทางความรักในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนี้เป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3เหรียญนะครับมาเรื่องการเงินยังเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของครอบครัวความรักด้วยนะครับครอบครัว คนราศีมีนในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ มีโอกาสดี ในเรื่องของการเงินมีโชคลาภมีการลงทุนน้อยๆแต่ว่าจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินมีคนที่เข้าใจเรื่องของการวางแผนการจัดการปัญหาการเงินลงทุนอย่างไรจึงจะได้รับผลสำเร็จมีโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับเป็นช่วงเวลาของโชคลาภการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินในครอบครัวเชื่อมโยงมาถึงความรักด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับนี่เป็นบรรยากาศดีชีวิตเพลิดเพลินมีบรรยากาศใหม่ๆลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีบรรยากาศของความอบอุ่นเข้าใจคือชีวิตนอกจากจะมีด้านภายนอกปัจจัยภายนอกแล้วยังมีปัจจัยภายในใจนะครับคือคุณค่าที่เติมเข้ามาทำให้ ครอบครัวความรักของคนที่เกิดในราศีมีนเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับควรค่าแก่การจดจำนะครับไม่ว่าลูกหลานบริวารนะครับมีความหมายดีมากในช่วง3เดือนนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับครอบครัวเริ่มต้นใหม่มีความรักใหม่ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องเลือกต้องคัดสรรต้องจัดการดีๆแล้วโอกาสของท่านก็จะมีความมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับใจของท่านนะครับอาจจะโลเลสับสนบ้างในเรื่องของความรักแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของทิศทางแนวทางชีวิตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างดีขึ้นหรือไม่ดีสำหรับช่วง3เดือนสุดท้ายนี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในเรื่องนี้นะครับเป็น Judgment นะครับ Judgment คือข่าวดีนะครับข่าวดีเรื่องราวที่ดีๆบรรยากาศดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งให้ท่านให้พรให้ความศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตที่ดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมีงานใหม่เข้ามาทำสัญญาได้การเจรจาการตกลงการงานก็จะประสบผลสำเร็จนะครับรวมทั้งชีวิตด้านการดำเนินด้านอื่นๆก็จะดีตามไปด้วยการเงินก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะครับรอคอยเงินอยู่จะสมหวังได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยตลอดนะครับหรือว่าเรื่องของความรักนะครับคนที่รอคอยความรักจะมีโอกาสสมหวังนะครับพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่คนที่เคยมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของความรักก็จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันและรวมทั้งเรื่องของโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูสุขภาพนะครับพี่น้องชาวราศีมีนนะครับดูมาถึงจุดนี้นะครับ ก็สร้างบุญสร้างกุศลอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาทะลวงผ่านปัญหาและก็ก้าวสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ปรารถนาทำได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหาคือสเตรงนี่ก็มีความสำคัญไม่น้อยนะครับนี่คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหา ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตก็ยังเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วความรู้เฉพาะด้านของแต่ละคนก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ท่านผ่านอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้และเชื่อมโยงไปถึงท่านสุภาพสตรีชาวราศีมีนด้วยนะครับท่านจะมีจุดเด่นมีความเข้มแข็งการแก้ไขปัญหาได้เดินหน้าต่อไปได้แล้วก็มีความเป็นผู้นำได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับเป็นเรื่องของการงาน10 10 ไม้เท้านะครับงานโดดเด่นงานมั่นคงขึ้นนะครับมีตำแหน่งที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมีความมั่นคงได้รับงานที่มีความสำคัญมีความหมายมีความมั่นคงต่อไปไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่ามีอาชีพอิสระรวมทั้งคนที่ทำงานประจำนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติม สำหรับชาวราศีมีนนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น 10 เหรียญนะครับ10 เหรียญคือความมั่นคงนะครับลงตัวสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการงานก็จะมีการจัดการมีการวางแผนมีงานใหม่ๆเข้ามาการลงทุนการทำธุรกิจต่างๆมีโอกาสของความสำเร็จเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสการเงิน10 เหรียญคือความมั่นคงรับเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินสักก้อนมาแบบฟุกๆมาแบบไม่รู้ตัวหรือว่ามาพร้อมกับการจัดการการวางแผนการบริหารการลงทุนที่ให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับนี่คือความร่ำรวยมั่นคงได้มีแผนงานรองรับว่าจะทำอย่างไรจึงจะต่อยอดความมั่นคงทางด้านของการงานและการเงินต่อไปด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับครอบครัวก็จะมีสายสัมพันธ์ที่ดีมีสายใยมีทายาทความรักเต็มนะครับในช่วงนี้เต็มอิ่มมั่นคงนี่คือจุดดีจุดเด่นที่เติมเต็มเข้ามาในช่วง3 เดือนสุดท้ายของปีนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมีนในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะครับจะมีข่าวดีมีเรื่องราวที่ดีๆสำหรับท่านที่รอคอยโอกาสจะได้รับข่าวเข้ามานะครับว่างานแล้วได้รับงานตรงนั้นตรงนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มีงานเข้าใหม่เข้ามามีการเจรจามีการทำสัญญางานใหม่ๆเข้ามาตลอดรวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีตเกี่ยวกับการงานได้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับเรื่องของการงานนะครับการเงินก็จะมีความมั่นคงขึ้นด้วยมีโอกาสดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะครับรอคอยเงินอยู่มีโอกาสจะสมหวังจะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาเริ่มต้นจากการสร้างงานสร้างอาชีพเชื่อมโยงถึงรายได้มั่นคงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ว่าท่านยังสามารถจัดการปัญหาเกี่ยวกับการเงินได้ดีมากด้วยนะครับ เรื่องของความรักนะครับการรอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังบางคนต้องการเปลี่ยนแปลงความรักก็ยังมีอยู่ช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะกลับเข้ามาเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของครอบครัวลูกหลานบริวารเติมเต็มมีทั้งคุณค่ามีทั้งความหมายมีทั้งความมั่นคงนะครับและนอกจากนี้นะครับครอบครัวชาวราศีมีนยังมีจุดเด่นคือมีโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับคือการเงินดีเยี่ยมรายรับรายได้มั่นคงขึ้นด้วยนะครับส่วนอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขทิศทางแนวทางชีวิตนะครับ มีข่าวดีเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จแก้ไขปัญหาได้รวมทั้งประสบการณ์ส่วนตัวความรู้ความสามารถที่มีก็ยังเป็นกุญแจสำคัญนะครับทำให้ท่านได้รับผลทิศทางที่ดีขึ้นนะครับการงานดีมากมีงาน เข้ามาตลอดงานประจำก็รุ่งเรืองขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับรอคอยงานก็จะได้งานทำรวมทั้งอาชีพอิสระก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับการเงินดีมากๆรับเงินพร้อมกับการวางแผนการจัดการการลงทุนการบริหารการเงินเพื่อเกิดความมั่นคงต่อไปและความรักดีมากนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันมั่นคงนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมีนนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมีนใน3เดือนสุดท้ายของปี 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับดูเป็นแรงใจเป็นพลังใจและก็เดินหน้าต่อไปนะครับแก้ไขปัญหาใดๆก็ขอให้ผ่านให้ได้และก็มีความเข้มแข็งมีความมั่นคงนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ก้าวสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงให้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับนี่ลาไปก่อนนะครับขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านทุกคนจงได้รับสิ่งดีๆได้รับข่าวดีได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมเกื้อหนุนให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีๆทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพขอให้แข็งแรงมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ